บิ่งนี้เป็นของพี่
อืม
แล้วตัวเองเป็นคนทำ
อืม
ทำเสร็จพอพอถึงช่วงข้าวสุกอย่างนี้แหละ
อืม
เขาก็จะมาวัด แล้วก็วัดฝั่งนู้นวัดฝั่งนี้แล้วก็ขึงเชือก
อืม
เขาเรียกว่าแกวก
อืม
แล้วก็จับไม้สั้นไม้ยาว
ว่าใครจะได้ตรงไหน
อ่าว่าใครจะได้ฝั่งไหน
อืม
ก็คือต่างคนต่างเก็บ
อืม
แล้วสมมุติว่าถ้าฝั่งนี้ได้พี่ ฝั่งนี้ได้ตัวเอง แต่พี่บอกว่าพี่ไม่เก็บ ตัวเองก็เก็บแล้วก็แบ่งข้าวกัน
อืม
เอ่อในร้อยเรียงก็แบ่งเอ่อคนเอ่อสามสิบคนเก็บ
สามสิบ
พี่ก็จะเหลือข้าวเจ็ดสิบ
อืม อืม
ในแปลงโดยที่ไม่ต้องเหนื่อย
อืม
แต่ว่าทำนาที่นี่นั้นเอ่อ ค่าไถคนละครึ่ง
อืม
เอ่อค่าปุ๋ยก็คนละครึ่งแต่ที่ตัวเองมาทำมันเจ้านาไม่เคยจ่ายค่าปุ๋ยเพราะว่าเราทำเองเราไม่ได้ซื้อปุ๋ยไง
อืม อืม
ก็จ่ายเฉพาะ ค่าไถสมมติว่าไร่หนึ่งพันห้าก็คนละเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม เนี่ยนี่อันนี้ใช่อันนี้ก็ช่อขิงใช่ไหมเนี่ย
ใช่นี่ชอบขิงหมดเลยพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูมันเหมือนเหมือนเป็นอะไรวะ
เง่งเง่งขิงนะ
เออ
ที่มันค่อยไปค่อยมานะนี่ดูแต่พี่นี่ เนี่ยสวยมาก
เออมันเหมือนแง่งขิงอ่ะ
ใช่มันเหมือนแง่งที่มันค่อยไปค่อยมา อันนี้แหละนี่เดี๋ยวไปถามแม่ว่ามันอันใครแล้วก็เดี๋ยวจะเลือก
อืม
แต่ว่าที่ของเจ้าอาวาสก็เลือกไว้ให้แล้วแต่อันนี้เลือกอันนี้ของแท้
อืม